สวัสดีค่ะ สวัสดีกันกับแม่เก๋คือเก่าเนาะจ้า กลับมาพ้อกันช่วงยามบ่ายๆบรรยากาศยามมื้อแลงค่ะพี่น้องคะ อันนี้ก็ใกล้เวลาที่จะไล่งัวเข้าคอกแล้วล่ะค่ะก็ปล่อยให้งัวเล็มอีกจักหน่อยก่อนเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวแม่เก๋ก็จะพาไล่งัวเข้าคอก ตอนนี้ก็เป็นช่วงเอ่อฤดูหนาวแล้วจั่งใดก็ดูแลสุขภาพเจ้าของให้ดีๆแหน่เด้อค่ะพี่น้อง เพราะว่ามัวตั้งแต่เลี้ยงงัวหลายเป็นไข้เป็นหนาวมาก็สิยากเนาะค่ะ ช่วงนี้รู้สึกว่าอากาศก็เริ่มหนาวเข้ามาเนาะค่ะพี่น้อง อุณหภูมิก็ลดฮวบฮวบแหมค่ะ หลังจากที่ปล่อยให้งัวเล็มได้สักพักหนึ่งเนาะค่ะแม่เก๋ก็ได้ไล่งัวเข้าคอกจ้า ย่างนำก้นงัวมาแบบนี้ล่ะค่ะพี่น้อง ได้เวลาเพิ่นก็จะพากันเข้าคอก ที่เห็นอยู่นี่เป็นเชือกเนาะค่ะที่แม่เก๋ยังบ่ทันได้ปล่อยออกจากงัว ปล่อยออกบ่ได้ดอกค่ะพี่น้องคะ ว่าแต่ปล่อยออกเนาะค่ะบ่ได้เหยียบเชือกกันนี่แว่หน้าแว่หลังค่ะแล้วแต่สิแว่คนนำนี่ก็ยากนำเวลาแล่นนำก้นเพิ่นเนาะค่ะแม่เก๋ก็เลยเอ่อแก้ปัญหาโดยการให้ใส่เชือกเนาะค่ะให้เพิ่นใส่เชือกไว้แล้วก็ให้มันได้ย่างเหยียบเชือกกันไว้แหมค่ะพี่น้อง มันจั่งจะบ่กล้าแว่หม้องอื่นเนาะค่ะสำหรับงัว หลังจากที่มาถึงคอกแล้วเนาะค่ะแม่เก๋ก็ได้เตรียมเฟียงไว้ให้งัวแล้วเรียบร้อยจ้า งัวเข้ามาก็จะได้กินกันได้เลยแบบนี้ล่ะค่ะ มันก็จั่งจะบ่ต้องเสียเวลาเจ้าของเนาะค่ะก่อนที่จะไปไล่งัวเข้ามา ระหว่างเวลาอ่าฆ่าเวลาไปช่วงที่เราไปเลี้ยงงัวเนาะค่ะ แม่เก๋ก็จะใส่เฟียงไว้แบบนี้เลยจ้า ยัดไว้เต็มรางใส่น้ำไว้ให้เพิ่นให้มันเต็มเนาะค่ะ เติมน้ำไว้พร้อม เวลางัวแล่นเข้าคอกมาแล้วเพิ่นก็สิไปกินน้ำก่อนค่ะ หลังจากที่เพิ่นกินน้ำแล้วแล้วเพิ่นก็จะพากันมายืนกินเฟียงแบบนี้ล่ะค่ะพี่น้อง ช่วงนี้เนาะค่ะพี่น้องเลี้ยงงัวเป็นจั่งใดแหน่น้อกับบรรยากาศหนาวหนาวบ้านเราแบบนี้เนาะค่ะ ช่วงยามมื้อเช้าอุณหภูมิตอนนี้เนาะค่ะพี่น้องคะพบพ้อกันกับอุณหภูมิสิบกว่าองศาแล้วล่ะค่ะก็ถือว่าหนาวคักอยู่เดะค่ะสำหรับปีนี้เนาะค่ะตอนนี้เลี้ยงงัวเป็นจั่งใดกันแหน่ มีปัญหาหยังแหน่น้อในเรื่องการเลี้ยงงัวในช่วงหน้าหนาวนี้ สามารถมาอ่าบอกกันได้ใต้คลิปนี้เนาะค่ะมาคอมเมนต์บอกกันได้ว่าเป็นจั่งใดแหน่เลี้ยงงัวช่วงนี้ งัวกินอิหยังกันเนาะค่ะ กินหญ้าสดบ่หรือว่ามีเฟียงให้งัวกินบ่เนาะค่ะพี่น้อง มาแชร์ประสบการณ์การเลี้ยงงัวกันได้เนาะค่ะ สำหรับงัวคอกแม่เก๋ช่วงนี้ก็เป็นการปล่อยค่ะ ถือว่าเป็นการปล่อย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็ว่าได้ค่ะพี่น้องคะ ปล่อยออกไปทุกมื้อค่ะ ปล่อยออกไปเล็มเนาะค่ะ มีพื้นที่ก็ต้องปล่อยออกเพิ่นไปเล็มซะก่อน ช่วงยามแลงมาก็นี่ล่ะค่ะ อาหารเพิ่นก็คือเฟียงเนาะค่ะ ให้กินเฟียงกันแบบนี้ นี่ก็เป็นงัวสองแม่เนาะค่ะ ที่เพิ่นท้องใหญ่คักแล้วก็ต้องแยกออกมาไว้แบบนี้ล่ะค่ะ เพื่อป้องกันเนาะค่ะ สิ่งที่บ่คาดคิดหรือว่าสิ่งที่มันจะเกิดขึ้น เราก็ต้องระวังไว้ก่อนเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ท้องใหญ่แล้วให้อยู่รวมหมู่ก็บ่ได้ดอกค่ะ เพราะว่างัวผู้หลายตัวเนาะค่ะ หยอกกันไปหยอกกันมาอาจจะมาชนท้อง อ่า งัวแม่ท้องได้เนาะค่ะ มัน สำหรับช่วงนี้เนาะค่ะ การสีหญ้าหรือว่าการบดหญ้าของแม่เก๋ก็ คงจะหายไปพักหนึ่งนั่นล่ะค่ะ เพราะว่าช่วงนี้ปล่อยให้งัวออกไปเล็มค่ะ ก็เลยบ่ได้ไปตัดหญ้ามาให้งัว แต่อีกอย่างหนึ่งหญ้าที่ปลูกไว้ก็ยังบ่ทันได้ใหญ่เต็มที่ รอให้ใหญ่เต็มที่ซะก่อนเนาะค่ะ ค่อยสิพาพี่น้องไปเบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง ตอนนี้ก็คือช่วงบ่ายเข้ามาก็กินเฟียงกันไปแบบนี้ล่ะค่ะ ง่ายๆเนาะค่ะ คนเลี้ยงงัวก็สบายไปพร้อมแหมค่ะ ช่วงนี้แม่เก๋เลี้ยงงัวแบบสบายๆค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับหน้าเวียกคอกงัวเนาะค่ะ แม่เก๋ก็คงจะเบิดหน้าที่แล้ว เดี๋ยวอีกจักหน่อยจะพาแวะเข้าไปเบิ่งสวนเกษตรของพ่อสาลีเนาะค่ะ ว่าตอนนี้เพิ่นเฮ็ดอิหยังอยู่แหมค่ะพี่น้องคะ แม่เก๋อยากพาไปเบิ่งแรง แม่เก๋ย่างเข้าไปเบิ่งช่วงยามมื้อเช้า รู้สึกว่าสวนเกษตรของพ่อสาลีตอนนี้ผลผลิตเพิ่นก็เริ่มออกแล้วเนาะค่ะ เดี๋ยวจั่งใดตามแม่เก๋ไปสวนเกษตรของพ่อสาลีนำกันเลยจ้า นี่จ้า สวนเกษตรของพ่อสาลีเนาะค่ะ ก็ยังคงเป็นคลองไส้ไก่ไว้นำเนาะค่ะ คลองไส้ไก่คือหยังค่ะ คลองส่งน้ำนี่ล่ะค่ะ เพื่อที่ว่าเอาไว้ถ้ารดผักทางด้านข้างแหมค่ะพี่น้องค่ะ ตอนนี้เนาะค่ะพ่อสาลีก็ได้ปลูกผักเต็มพื้นที่ไว้แล้วจ้า นี่ก็เป็นผักกาดตีนหมีเนาะค่ะ ผักกาดบ้านๆเฮานี่ล่ะค่ะ ไว้ถ้าคั้นส้ม ไว้ถ้าผัก อ่า เอาไปขายสดก็ได้เนาะค่ะ นี่ค่ะพี่น้องผักเพิ่นก็กำลังงามแรง อู้ย ตอนนี้สะออนสวนเกษตรของพ่อเจ้าของแรงค่ะพี่น้อง ขนาดเพิ่นเลี้ยงวัวแล้วเพิ่นก็ยังมีเวลาที่สิเข้าสวนเกษตรเนาะค่ะ เพื่อที่จะมาปลูกผักปลูกหมี่ไว้ท่ากินไว้ท่าขายนำเนาะค่ะพี่น้อง ช่วงนี้อากาศหนาว ก็จะปลูกผักปลูกหมี่เต็มพื้นที่แบบนี้ล่ะค่ะพี่น้อง บ่มีพื้นที่ว่างกันไปเลยจ้า สำหรับนี่ก็คือพริกเนาะค่ะ พริก อ่า จินดาเนาะค่ะ พริกจินดาเพิ่นเอามาปลูกค่ะพี่น้อง แม่เก๋ได้ไปซื้อพันธุ์พริกมาให้เพิ่นเนาะค่ะ สามร้อยต้นค่ะพี่น้องค่ะ บ่เคยคิดเลยค่ะว่าพ่อเจ้าของสิปลูกอ้อมสวนแหมค่ะพี่น้อง ปลูกยายไว้ทุกหม้องเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นบักเขือเนาะค่ะ บักเขือก็กำลังออกหน่วย ตอนนี้บักเขือก็ราคาแพงค่ะพี่น้องค่ะ พ่อสาลีเพิ่นก็ได้ปลูกผลผลิตเพิ่นก็เริ่มออกแล้ว เริ่มเก็บขายได้เรื่อยๆเนาะค่ะ เบิ่งค่ะพี่น้อง โอ้ย สะออนเนาะค่ะ เพิ่นเฮ็ดไปทุกมื้อทุกมื้อมันก็เต็มพื้นที่ของเพิ่นไปแบบนี้ล่ะค่ะ แนมไปหม้องใดก็เขียวไปเบิดเลยว่าแม่นหน้าฝนบ่แม่นเดะค่ะ ช่วงนี้เป็นฤดูหนาวเนาะค่ะ เป็นฤดูการปลูกผักปลูกหมี่ ผักก็จะงาม ปลูกหยังก็จะงามค่ะ เบิ่งค่ะ ต้นกล้วยเพิ่นก็เต็มพื้นที่ไปเบิดแล้วล่ะค่ะ ขยายออกมาเรื่อยๆจนเต็มไปเบิดเลยเนาะค่ะ เบิ่งภาพบรรยากาศจ้า บ่แม่นว่าแต่เว้าเอาซื่อๆเดะค่ะ เอาภาพบรรยากาศมายืนยันเลยค่ะว่าพ่อสาลีเพิ่นเฮ็ดได้แบบนี้ล่ะค่ะพี่น้องค่ะ เบิ่งค่ะ การปลูกหอมแบ่งของเพิ่นเนาะค่ะ เต็มไปทุกพื้นที่เลยค่ะตอนนี้ ตอนนี้ข้าวโพดก็เริ่มใกล้จะแก่แล้ว ใกล้จะได้กินข้าวโพดต้มกันแล้วล่ะค่ะ เบิ่งค่ะ หอมแบ่งก็งามงามเนาะค่ะ ปลูกหลายๆแบบนี้เอาไว้แต่เอาพันธุ์มันเนาะค่ะ แล้วก็ที่เหลือนั่นก็คือเอาไปขายได้เรื่อยๆล่ะค่ะ เบิ่งค่ะ บู๊ย เขียวไปเบิดเลยค่ะพี่น้องเอ้ย สะออนเนาะค่ะ เข้ามามื้อนี้แปลกหูแปลกตาขึ้นหลายเลยค่ะ เบิ่งค่ะ จากที่พื้นที่ตรงนี้บ่ทันได้มีอิหยังเนาะค่ะ เพิ่นก็ปลูกของไว้เต็มพื้นที่ รดน้ำของเพิ่นทุกมื้อแบบนี้ ผักหมี่เพิ่นก็เลยงามจ้า ค่ะ ลูกน้อยรออยู่บ้านเนาะค่ะ เว้าโดนบ่ได้ พาเบิ่งโดนบ่ได้ เดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้า แม่เก๋สิพาเข้ามาเบิ่งใหม่อีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะว่าเป็นจั่งใด เดี๋ยวจั่งใดก็อย่าลืมเด้อจ้า คอยติดตามแม่เก๋เกษตรบ้านสวนไว้ ว่ามื้อใดแม่เก๋สิมีคลิปใหม่ๆ หรือว่ามาอัปเดตสวนเกษตรของพ่อสาลีให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะค่ะ เอฟ ซี ที่ติดตามแม่เก๋มาก็อย่าลืมเด้อจ้า ติดตามกันไปโดนๆแบบนี้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็จะขอปิดคลิปไว้เพียงส่ำนี้ล่ะจ้า